สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APK Tamnan เช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมีความหลอนจากห้อง 304 ในโรงแรมแห่งหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ หลายคนที่เช็คอินเข้าไปพักในห้องนี้ต้องหนีกระเจิงในคืนแรกทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะโรงแรมแห่งหนึ่งที่เงียบสงบตั้งอยู่ในจังหวัดเล็กๆในภาคเหนือ มีโรงแรมเก่าแก่ชื่อว่าโรงแรมสายน้ำเย็น แม้ว่าภายนอกจะดูสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ภายในกลับมีความลึกลับและความหลอนที่แฝงอยู่ในทุกมุมห้อง หลายปีก่อน มีหญิงสาวชื่อว่ามะปรางที่มาพักโรงแรมแห่งนี้ เธอเป็นนักธุรกิจสาวที่มีอนาคตไกล แต่ในคืนหนึ่งเธอมาพักที่ห้องหมายเลข 304 เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ศพของเธอถูกยัดไว้บนฝ้า และไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่บ้านชื่อว่าน้อย ได้มาทำความสะอาดตามปกติ อยู่ๆก็สังเกตเห็นว่ามีเลือดหยดลงมาจากบนฝ้า แม่บ้านรู้สึกทำอะไรไม่ถูก พอได้สติก็รีบวิ่งออกไปเพื่อหาคนมาช่วย และแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อมาตรวจสอบ พอเจ้าหน้าที่มาถึงได้ขึ้นไปดูบนฝ้า ถึงกับต้องช็อกกับสิ่งที่เห็น เขาพบถุงดำขนาดใหญ่แล้วช่วยกันนำลงมา พบว่ามีร่างของหญิงสาวที่ชื่อมะปราง ศพของเขาถูกหั่นเป็นชิ้น แยกชิ้นส่วนอวัยวะ ทุกส่วนเริ่มเน่า และส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้อง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงแรมสายน้ำเย็นก็กลายเป็นที่เล่าขานถึงความหลอนของมะปราง หลายคนที่มาพักที่ห้องหมายเลข 304 ต่างต้องเจอกับปรากฏการณ์ลึกลับ ทั้งเสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นทุกครั้งที่ปิดไฟ และกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาจากช่องแอร์ และเงามืดที่ปรากฏในห้องน้ำเวลาที่มีคนอาบน้ำ สองสาวเพื่อนสนิทแอนและจอยไม่รู้เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวนี้ พวกเธอเดินทางมาเที่ยวและเลือกพักที่โรงแรมสายน้ำเย็น โดยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงโรงแรมพวกเธอได้รับกุญแจห้อง 304 โดยไม่เอะใจอะไร พอเข้าไปในห้อง พวกเธอรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เย็นเยือกและไม่สบายใจ แต่ก็คิดว่าเป็นเพราะเหนื่อยจากการเดินทาง คืนนั้นเองขณะที่แอนกำลังอาบน้ำและรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาจากเงามืดในห้องน้ำ เธอหันกลับไปดูแต่ไม่พบใคร เมื่อเธอเปิดประตูออกมาก็พบกับจอยที่นั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง จอยเล่าว่าเธอได้ยินเสียงร้องไห้ที่น่ากลัวและกลิ่นเหม็นเน่าที่มาจากช่องแอร์ ทั้งคู่พยายามทำใจและปิดไฟนอน แต่ทันทีที่ไฟดับลง เสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังชัดเจนและทรมานยิ่งขึ้น พวกเธอพยายามเปิดไฟ แต่ไฟกลับติดติดดับดับทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกขณะที่ทั้งสองกำลังพยายามหาแหล่งที่มาของเสียงรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่ปกคลุมไปทั่วห้องทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาจากบนฝ้าทั้งแอนและจอยแงนมองเพดานด้วยความหวาดกลัวขณะนั้นเพดานมีเลือดค่อยๆซึมออกมาและแล้วเสียงร้องไห้นั้นก็น่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกบนเพดานอันมืดมิดมีเงาดำปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนแล้วทันใดนั้นผีผู้หญิงชุดขาวที่น่ากลัวก็โผล่ออกมาเธอนั่งยองๆอยู่กับพื้นดวงตาของเธอแดงกล่ำและเปียกปอนไปด้วยน้ำตาใบหน้าซีดเขียวและบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมานแอนและจอยร้องกรีดด้วยความตกใจและหวาดกลัวพวกเธอพยายามวิ่งหนีออกจากห้องแต่ประตูกลับปิดแน่นราวกับมีมือที่มองไม่เห็นจับยึดไว้พวกเธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่พัดมาจากทุกทิศทางและเสียงร้องไห้ของผีมะปรางก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆในที่สุดไฟในห้องก็กลับมาติดอีกครั้งและประตูห้องก็เปิดออกแอนและจอยรีบวิ่งออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมามองพวกเธอไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรมพนักงานเล่าเรื่องราวของมะปรางให้พวกเธอฟังและขอโทษที่ให้พักในห้องที่มีประวัติอันน่าสะพรึงกลัวแอนและจอยตัดสินใจย้ายไปพักที่ห้องอื่นแต่ก็ยังคงได้ยินเสียงร้องไห้และกลิ่นเหม็นเน่าอยู่ดีคืนนั้นพวกเธอแทบไม่ได้นอนเลยหลังจากคืนนั้นทั้งแอนและจอยตัดสินใจเช็คเอาท์จากโรงแรมทันทีพวกเธอรู้สึกโล่งใจที่ได้ออกจากสถานที่อันน่าสะพรึงกลัวนี้แต่ความรู้สึกนี้อยู่ได้ไม่นานพวกเธอกลับถึงบ้านทั้งสองเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นรอบตัวคืนแรกที่บ้านแอนแอนรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองเธอในขณะที่เธอกำลังหลับเธอลืมตาขึ้นมาและพบกับเงาดำของผีมะปรางที่ยืนอยู่ปลายเตียงดวงตาแดงก่ำของผีจับจ้องมาที่เธอแอนกรีดร้องและเปิดไฟแต่เงานั้นก็หายไปทันทีจอยก็พบกับปรากฏการณ์ลึกลับในบ้านของเธอเช่นกันขณะที่เธอกำลังขับรถไปทำงานเธอเห็นภาพสะท้อนของผู้หญิงก้มหน้าในกระจกมองหลังในขณะนั้นผีได้เงยหน้ามามองดวงตาของผีจ้องมองเธอด้วยความโกรธแค้นจอยเบรกกระทันหันด้วยความตกใจและเมื่อหันหลังกลับไปมองก็ไม่พบใครอยู่ในรถไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานทั้งแอนและจอยพบกับผีมะปรางในหลายสถานการณ์บางครั้งผีจะปรากฏตัวในห้องน้ำบางครั้งจะอยู่หน้าบ้านตอนกลางคืนและบางครั้งก็ได้ยินเสียงร้องไห้ที่น่ากลัวเหมือนในโรงแรมพวกเธอเริ่มหวาดกลัวและรู้สึกว่าชีวิตประจำวันไม่ปลอดภัยหลังจากที่ทนความหลอนนี้ไม่ไหวทั้งแอนและจอยตัดสินใจไปปรึกษาพระที่วัดใกล้บ้านพระที่พวกเธอพบชื่อพระอาจารย์ธงชัยเป็นพระที่มีชื่อเสียงในด้านการปัดเป่าผีและวิญญาณพระอาจารย์ธงชัยรับฟังเรื่องราวที่พวกเธอเล่าอย่างตั้งใจ และบอกว่าผีมะปรางยังไม่ไปสู่ภพภูมิที่ดี เพราะยังมีความโกรธแค้นและความเศร้าโศกของการตายที่ไม่เป็นธรรม พระอาจารย์ธงชัยแนะนำให้พวกเธอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผีมะปราง โดยจัดพิธีสวดมนต์และทำบุญในวันครบรอบการตายของผีมะปราง เพื่อให้วิญญาณของเธอได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แอนและจอยทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ธงชัย พวกเธอจัดพิธีทำบุญใหญ่ที่วัด มีการสวดมนต์และอุทิศส่วนกุศลให้กับมะปราง พวกเธอทำพิธีเผาศพจำลอง อธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของผีมะปรางไปสู่ภพภูมิที่ดี หลังจากพิธีทำบุญเสร็จสิ้น ทั้งแอนและจอยรู้สึกได้ถึงความสงบที่กลับคืนมา พวกเธอไม่พบกับผีมะปรางอีกเลย ความรู้สึกหวาดกลัวที่เคยมีหายไป และชีวิตประจำวันของพวกเธอก็กลับมาเป็นปกติ พวกเธอขอบคุณพระอาจารย์ธงชัยที่ช่วยให้พวกเธอพ้นจากความหลอนนี้ และภาวนาให้ผีมะปรางไปสู่ภพภูมิที่ดี และมีความสุขในภพใหม่ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เจอผีมะปรางตามหลอกหลอนแบบนี้ แอดก็คงไม่ไหวเช่นกัน เพื่อนๆฟังเรื่องผีมะปรางแล้วสนุกกันไหมคะ เอาไว้แอดจะหาเรื่องผีสนุกๆมาเล่าให้ฟังใหม่ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่อง APK Tamnan ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ